คลิปนี้มาตามสัญญาครับ ตอนที่ผมรีวิวเครื่องชงเอเซลตัวนี้นะครับ แล้วก็พูดทิ้งท้ายไว้ว่าจะมาแนะนำการใช้งานแล้วก็รีวิวเจ้าเครื่องบดตัวนี้ให้เพื่อนๆได้รับชมกันครับ อร่อยกับบอยสวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องเครื่องบดที่เป็นรุ่นฮิตยอดนิยมตัวหนึ่งนะครับสำหรับเจ้าเครื่องบดหน้าตาแบบนี้ที่อยู่ตรงข้างผมนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆไปเลือกดูเลือกซื้อนะครับ ไม่ว่าจะเข้าไปทางในช่องทางออนไลน์ หรือว่าไปตามหน้าร้านต่างๆเนี่ยหน้าตาแบบนี้เนี่ยต้องบอกว่าเขาติดหลายยี่ห้อนะครับ อย่าเพิ่งงงกันนะ เครื่องบดแบบนี้นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นเริ่มต้นที่ผมมักจะแนะนำให้เพื่อนๆหลายๆคนที่เปิดร้านนะครับ หรือบางคนที่ทักเข้ามาถามนะ ว่าถ้าอยากได้เครื่องบดดีๆสักตัวในราคาที่ไม่สูงมากนะครับ หรือผมเคยพูดไว้ในคลิปหนึ่งที่ รีวิวเครื่องบดตัวเล็กนะครับ แล้วผมบอกว่าถ้าซื้อเครื่องตัวนั้นแนะนำนะครับให้ใช้แบบนี้ดีกว่า เพราะว่าตอนนี้เนี่ยราคาของเครื่องบดตัวนี้สตาร์ทเริ่มต้นที่ประมาณ 13,000 ถึง 14,000 บาทนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ยี่ห้อนะครับ แต่ว่าถ้าราคากลางๆนะครับ รุ่นนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ 16,000 ถึง 17,000 บาทครับ เป็นรุ่นเริ่มต้นที่ใช้งานได้ค่อนข้างดีทีเดียวครับถามว่ามีราคาที่ต่ำกว่านี้ไหมมีนะครับ เครื่องบดที่สามารถตั้งเวลาได้ก็มีถูกกว่านี้ ราคาประมาณ 3-4 พัน 6-7 พัน ก็มีเช่นเดียวกัน แต่ว่าประสิทธิภาพในการทำงานเนี่ยบอกได้เลยว่าความมาตรฐานต้องเริ่มต้นที่รุ่นนี้ครับ เครื่องบดที่เป็นหน้าตาแบบนี้ขนาดแบบนี้นะครับ เพื่อนๆอย่าเพิ่งงงนะครับ มันอาจจะมีหลายยี่ห้อครับ ถ้ายี่ห้อหลักๆในท้องตลาดบ้านเราเนี่ยก็จะเป็น Zentis นะครับรุ่น Z1900 ครับ แล้วก็มีตัวใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงก็คือรุ่น Z2000 ครับ แต่ว่าหน้าตาที่เป็นแบบนี้ขนาดแบบนี้เลยเฟืองเหมือนกันทุกอย่างเหมือนกันหมดเลย ก็อาจจะเป็น Duchess นะครับ ถ้าเป็นฝั่ง ของ Duchess จะเป็นรุ่น CG 650 แล้วก็จะมีรุ่นที่เป็น JX 600 จะมียี่ห้อ Gemini มีอีกสารพัดยี่ห้อเลยนะครับที่หน้าตาแบบนี้นะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละตัวแทนจำหน่ายแต่ละร้านนะครับ ว่าเขาจะ ติดยี่ห้อไหนหรือว่าเขาจำหน่ายแบรนด์ไหนนั่นเองครับ แต่ว่าภาพรวมฟังก์ชันของการทำงานออปชันต่างๆ การวางตำแหน่งปุ่มทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับ ซึ่งเพื่อนๆที่มีเครื่องรุ่นนี้หน้าตาแบบนี้อยู่นะครับ ก็สามารถดูคลิปนี้ประกอบไปได้เช่นเดียวกันเลยนะครับ แต่ก่อนที่จะไปแนะนำการใช้งานนะครับ ขออนุญาตเล่าเรื่อง เครื่องบดให้ฟังเล็กน้อยแล้วกันนะครับ ว่าปัจจุบันเนี่ยเครื่องบดกาแฟเราจะมีอยู่ 3 แบบหลักๆ ด้วยกันนะครับ ก็คือเป็นแบบ doser นะที่เรามักจะเห็นหลาย ๆ ร้านยังคงใช้อยู่นะครับ ถามว่าใช้ได้ดีไหมก็ยังคงใช้ได้ดี แต่ว่าอาจจะไม่สะดวกเท่าแบบ on demand นะครับ ซึ่งปัจจุบันถ้าใครเปิดร้านผมก็จะแนะนำว่าใช้ on demand ก็จะค่อนข้างง่ายนะครับ แล้วเราไม่ต้องมาใช้ตาชั่งในทุกๆช็อตก็ได้ อันนี้คือข้อดีของการมีเครื่องบด on demand ครับ ย้อนกลับไปที่เครื่องบดแบบ doser ครับ ก็คือที่เราบดผงกาแฟมาใส่ในโถพักนะครับ แล้วก็เอามือตบก้านนะครับ เอามือปัดปัดตรงก้านแล้วให้ผงกาแฟออกมานั่นเองครับ แบบนั้นเรียกว่าแบบ doser ครับ แบบที่ 2 ก็คือตัวนี้เราเรียกว่าเป็นแบบ on demand ครับ ก็สามารถตั้งระยะเวลาเพื่อบดกาแฟในปริมาณที่เราต้องการได้เลย หรือว่า on demand ในรุ่นใหม่ๆ ในปัจจุบันนะครับ ที่เป็นรุ่นระดับแพงๆ หรือว่า high end ขึ้นไปเนี่ย เดี๋ยวนี้เขาตั้งปริมาณเป็นกรัม เป็นผงกาแฟเป็นกรัมได้เลยนะครับ สมมุติว่าเราอยากได้ผงกาแฟ 20 กรัม เราก็กดไว้ที่ 20 กรัมนะครับ เครื่องก็จะบดออกมาให้เราได้เลย แต่ว่าเครื่องทั่วไปตามท้องตลาดเราจะใช้เรื่องของการจับเวลานะครับ เป็นวินาทีเพื่อที่ได้ผงกาแฟออกมาตามที่เราต้องการครับ ข้อดีของเครื่องบด on demand อย่างที่เราทราบกันไปแล้วนะครับ มันทำให้เราสามารถทำงานสะดวกรวดเร็วนะ ไม่ต้องมาคอยชั่งผงกาแฟทุกครั้ง แต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับ ผมก็ยัง confirm นะว่าในการตั้งช็อตกาแฟในทุกๆวันหรือทุกๆเช้าเนี่ยเราก็จะต้องใช้ตาชั่งนะครับ เพราะไม่งั้นเราจะไม่สามารถทราบได้เลยว่าผงกาแฟที่ออกมาแต่ละครั้งเนี่ยมันมีปริมาณเท่าไหร่นะครับ จากนั้นถ้าเราตั้งเครื่องได้เรียบร้อยแล้ว เราถึงจะไม่ต้องใช้ตาชั่งนั่นเองครับ และเครื่องบดแบบที่ 3 นะ เดี๋ยวนี้ในปัจจุบันนะครับ ร้านกาแฟแบบ Specialty หรือร้านกาแฟพรีเมียมต่างๆเนี่ยก็มักจะนิยมมีติดไว้นะครับ หรือใครที่มีเครื่องบดอยู่ตัวเดียวนะครับ แล้วอยากใช้เมล็ดกาแฟที่หลากหลายมากขึ้นก็ให้ใช้เครื่องบดแบบ Single Dose ครับ เครื่องบดแบบนี้เราจะชั่งเมล็ดกาแฟนะใส่ลงไปตามปริมาณที่เราจะใช้งานต่อครั้ง สมมุติครั้งนี้เราจะใช้เมล็ดกาแฟ 15 กรัมนะครับ เราก็ชั่งเมล็ดที่ 15 กรัมใส่ลงไปในเครื่องแล้วก็บดออกมานะครับ แบบนี้เราเรียกว่า Single Dose หรือว่าเป็นการบดครั้งต่อครั้งนั่นเองครับ สะดวกมากในการปรับเปลี่ยนเบอร์บดแล้วก็เปลี่ยนเมล็ดที่หลากหลายครับเอาละเมื่อพร้อมแล้วนะ ไปดูวิธีการใช้งานของเครื่องนี้กันเลยครับ อันดับแรกเราก็จะมาดูสวิตช์ด้านข้างนี้ก่อนนะครับ เป็นสวิตช์สำหรับเปิดปิดเครื่องครับ สามารถเปิดไปดันไปข้างหน้าแบบนี้นะครับ หรือว่า ดันเข้าหาตัวแบบนี้ก็ได้นะครับ คือแล้วแต่คนถนัดนะครับ รุ่นนี้เขาก็จะทำมาให้ปรับได้ 2 แบบนะครับ เปิดปุ๊บก็จะมีไฟเขียวขึ้นแบบนี้นะครับ ทีนี้เราก็จะมาดูตำแหน่งของตัวที่เราใช้ปรับเบอร์บดนะครับ เขาก็จะมีคำอยู่2คำก็คือคำว่า coarse กับ fine นะครับ coarse ก็คือปรับไปทางหยาบ fine ก็คือปรับไปทางละเอียดนั่นเองครับเลขน้อยก็คือละเอียดเลขมากก็คือหยาบครับเครื่องรุ่นนี้นะครับมีตัวเลข1ถึง10นะครับ10ก็คือหยาบสุด1ก็คือละเอียดสุดนั่นเองครับในแต่ละ เบอร์นะจาก1ไป2ก็จะมีขีดย่อยๆย่อยๆอีกนะครับแล้วก็การหมุนแบบนี้นะเครื่องรุ่นนี้เราเรียกว่าเป็น stepless นะครับคือเราสามารถหมุนไปตำแหน่งตรงไหนก็ได้นะทีละนิดทีละนิดนะครับจะไม่มีล็อกเป็นขีดขีดนะครับจะไม่มีแบบปรับไปแล้วแก๊กแก๊กแก๊ก นะเรียกว่าเป็นแบบ stepless นะครับคือหมุนได้ค่อนข้างละเอียดแล้วก็ถี่นะทีนี้มาดูตรงปุ่มนี้นะครับจุดนี้ก็คือเป็นเหมือนเป็นหมุดนะครับสำหรับให้เราดูตัวเลขนั่นเองครับ สมมุติว่าเราปรับมาตรงนี้นะครับ หมุดตรงกับตัวเลขไหนเราก็ใช้สำหรับเวลาเราจำเบอร์แบบคร่าวๆนะครับเช่นตอนนี้เราปรับมาที่เบอร์2นะครับให้ตรงกับหมุดนี้เราก็เรียกมันว่าเป็นการตั้งอยู่ที่เบอร์2แบบนี้ที่สำคัญนะครับเมล็ดกาแฟแต่ละเมล็ด ใช้เบอร์บดที่แตกต่างกันออกไปนะครับคั่วอ่อนคั่วกลางคั่วเข้มใช้เบอร์บดที่ไม่เท่ากันเลยแม้แต่เมล็ดเล็กเมล็ดใหญ่ก็ไม่เท่ากันฉะนั้นอย่าโฟกัสอย่าให้ความสำคัญกับตัวเลขนะครับไม่ต้องจำขนาดนั้นนะครับเราจำเพียงแค่คร่าวๆอย่างเช่นเรารู้แล้วว่าประมาณเบอร์1ไม่เกินเบอร์3เนี่ยเราจะใช้บดเอสเปรสโซ่อย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วเราก็มาปรับเบอร์บดตามความเหมาะสมนะครับตามเมล็ดที่เราใช้นั่นเองครับ ทีนี้ย้อนกลับมาดูด้านล่างตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับเราสามารถปรับขึ้นลงได้นะครับ ตามขนาดของด้ามชงที่เราใช้นะครับ นี่นะครับ มีผงกาแฟค้างอยู่เล็กน้อยนะครับนี่นะเราก็ปรับขึ้นปรับลงได้ครับเพื่อให้ เราสามารถค้าง ด้ามชงไว้เวลาที่เราบดกาแฟนั่นเองครับซึ่งตรงนี้ก็จะสามารถทำให้เราทำงานได้สะดวกมากขึ้น นี่นะ ค้างไว้ได้เลยแบบนี้นะครับ ทีนี้เราก็จะมาดูหน้าจอนะครับ จะมีปุ่ม 3 ปุ่มที่เป็นปุ่มแบบสัมผัสนะครับ ปุ่มสัมผัสนะ เป็นทัชสกรีนนะครับ ที่เป็นรูปกาแฟ 1 แก้วก็คือฟังก์ชันที่1นะเราอาจจะตั้งไว้ว่าเป็น Single Dose ก็ได้นะครับ คือบดกาแฟแบบ1โดสหรือว่าแบบ Single ปุ่มตรงกลางนะครับก็จะเป็นเครื่องหมาย Infinity ก็คือบดเมล็ดกาแฟบดผงกาแฟได้ตามที่เราต้องการนะครับ เวลาเรานำด้ามชงดันเข้าไป นะแล้วก็พอดึงด้ามชงออกมาเครื่องก็จะหยุดตามที่เรากด ส่วนปุ่มที่ 3 ก็จะเป็น 2 แก้วแบบนี้นะครับ ก็จะหมายถึงฟังก์ชันที่ 2 หรือว่าเป็น double อันนี้ก็แล้วแต่ใครจะใช้งานแบบไหนนะครับ เช่น สมมุติว่าบางร้านเนี่ยใช้บาสเกตหรือว่าใช้กาแฟเสิร์ฟแบบ double shot อยู่แล้วนะครับ ตัวฟังก์ชันแรกหรือว่าตัวแก้วกาแฟแก้วเดียวเนี่ยเขาก็อาจจะตั้งไว้เป็นมาตรฐานที่ 18 กรัมสมมุตินะ แล้ว ตัวนี้เขาอาจจะตั้งไว้ 20 กรัมหรือ 22 กรัมสำหรับการทำ dirty อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ยกตัวอย่างนะ หรือถ้าใครใช้แบบมาตรฐานทั่วไปก็คืออันนี้ใช้สำหรับ Single Dose นะครับ อันนี้ใช้สำหรับ Double อันนี้ก็เอาไว้เติมผงกาแฟทีละเล็กๆน้อยๆประมาณนี้นะครับ ส่วนหน้าจอตรงนี้นะ ถ้าเรา ปรับมาที่ Infinity นะครับ จะสังเกตว่าถ้าเรากดปุ่มปุ๊บ นะครับ ตัวนับเวลาของเขาก็จะนับเป็นวินาทีเพิ่มขึ้นนะครับ สตาร์ทจาก0นะ เรากดค้างนานเท่าไหร่เวลาก็จะเพิ่มขึ้นตามเท่านั้นนะครับ ตรงกันข้ามฝั่งที่เราตั้งฟังก์ชันเอาไว้นะครับ อย่างเช่น ตัวนี้นะครับ เราตั้งไว้ที่ 6.5 วินาที เราก็จะกดปุ่มนะครับ ตรงปุ่มด้านล่างนะ กด ทีเดียว นะครับ เครื่องก็จะนับถอยหลังไปเรื่อยๆจนถึง 0 วินาทีครับ แบบนี้นะครับ ก็จะใช้ระยะเวลา 6.5 วินาที แล้วเดี๋ยวเราก็จะต้องมาดูว่าผงกาแฟใน 6.5 วินาทีเนี่ยมันออกมากี่กรัมครับ ฝั่งนี้เช่นเดียวกันนะครับ 2 ปุ่มนะ ตัวนี้ตั้งไว้ 13.5 วินาทีนะครับ ก็เราก็จะมากด แล้วก็พอกดปุ๊บ นะตัวเลขก็นับถอยหลังแบบนี้นะครับ จนครบ 0นะนับถอยหลังจนครบ0นะครับ แล้วก็จะกลับมาที่ตัวเลขเดิมที่เราตั้งไว้ ส่วนหน้าจอตรงนี้นะครับ คือจำนวนครั้งที่เรากดกาแฟออกมา ตอนนี้ใช้ไปทั้งหมดรวมนะ 271 ครั้งครับ เป็นปุ่ม 1 50 ครั้ง แล้วก็ปุ่ม 2 221 ครั้งนะครับ แล้วอุณหภูมิก็คือ 30 องศา เอาละทีนี้เรามาลองดูวิธีการตั้งเครื่องกันนะครับใครที่ยังตั้งไม่เป็นลองดูนะ ตัวนี้นะครับ1ฝั่งของ1ช็อตนะครับผมขออนุญาตเรียกว่า1ช็อตแล้วกัน ฝั่งของ1ช็อตเนี่ยเราอยู่ที่ 6.5 วินาทีนะครับสมมุติว่า 6.5 วินาทีเนี่ยมันไม่พอมันได้ผงกาแฟน้อยเกินไปเห็นไหมครับผมบอกแล้วว่าเราต้องใช้ตาชั่งควบคู่ไปด้วยนะเดี๋ยวเรามาตั้งตัวเลขกันก่อนแล้วมาทดลองใส่กาแฟลงไปจริงๆนะครับว่าจะเป็นยังไงนะมาดูวิธีการตั้งก่อนแล้วกันเรากดปุ่มนี้ค้างนะครับถ้าเราจะตั้งปุ่ม1แก้วนะครับหรือว่า1ช็อตเนี่ยให้กดตัวแก้วตัวนี้ค้างไว้จนไฟกระพริบแบบนี้นะครับจากนั้นครับอันนี้คือซ้ายและขวานะครับขวาคือเพิ่ม นะครับเพิ่มตัวเลขก็คือเพิ่ม เวลาขึ้นไปนั่นเองตอนนี้ก็คือ 6.7 วินาทีนะครับสมมุติผมจะเพิ่มขึ้นไปที่ 7.5 วินาทีก็กดฝั่งนี้เพิ่มครับถ้าจะลดก็ลดที่ฝั่งนี้นะครับซ้ายขวาแบบนี้นะครับจำง่ายๆเลย นะนี่นะครับเห็นไหม 7.5 พอเราได้วินาทีที่เราต้องการแล้วนะครับตัวเลขที่เราต้องการก็กดปุ่ม Infinity หรือกดปุ่มตรงกลางเหมือนกับปุ่ม Enter นั่นเองครับ นี่ครับเรียบร้อยฝั่งของ Single ก็จะเป็นที่ 7.5 วินาทีเรียบร้อยนะครับทีนี้มาฝั่งของ Double กันบ้างนะ 13.5 วินาทีอาจจะรู้สึกว่ามันเยอะเกินไปเราจะลดตัวเลขมันลงมานะครับทำเหมือนเดิมเลยเราจะตั้งฝั่งนี้ใช่ไหมก็กดปุ่มนี้ค้างไว้ครับ นี่นะครับ แล้วเราจะลดเวลาเขาลงฝั่งนี้คือลดฝั่งนี้คือเพิ่ม กดลดลงไปครับ สมมุติผมจะให้เขาอยู่ที่ 9.5 แล้วกันนะ เสร็จแล้วกด Enter ครับตรงกลางครับ เรียบร้อยครับตอนนี้เราจะได้ซิงเกิลอยู่ที่ 7.5 วินาที double อยู่ที่ 9.5 วินาทีแล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันเป็นตัวเลขที่ถูกต้องอย่างที่ผมบอกครับเราต้องใส่เมล็ดกาแฟแล้วลองบดแล้วชั่งดูครับเราไปลองใส่เมล็ดกาแฟจริงๆแล้วก็ตั้งช็อตจริงๆเลยดีกว่าไปกันครับ ตอนนี้ผมใส่เมล็ดกาแฟลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับสมมุติเดี๋ยวเราจะมาลองดูที่ 7.5 วินาทีที่ single dose ที่เราตั้งไว้นะครับ เราก็ แทน้ำหนักของ ด้ามชงก่อนนะครับ นี่นะครับล้นเลย ได้ 21.5 กรัมนะครับ เห็นไหมครับ ลักษณะของกาแฟก็ล้นเกินไปนะ ทีนี้เราก็รู้แล้วว่า 7.5 วินาทีที่เราตั้งไว้เนี่ยคือค่อนข้างเยอะเกินไป เราก็จะปรับลดลงนะครับเดี๋ยวตอนนี้เปลี่ยนลงมาที่ 5.7 วินาทีนะครับ เดี๋ยวเราลองดูกันนะ ได้ 18.3 กรัมครับ นั่นหมายความว่า 5.7 วินาทีก็ใกล้เคียงนะครับ ได้ 18.3 กรัม ฉะนั้นถ้าผมต้องการ 18 กรัมเป๊ะๆนะครับ ก็อาจจะ ลองลดลงมาอีกสักเล็กน้อยนะครับ สักเหลือสัก 5.6 วินาทีแล้วกันนะครับ ประมาณนี้ ทีนี้พอเราตั้งเวลาแล้วก็ปริมาณได้สัมพันธ์กันเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาเทสช็อตกาแฟนะครับ ก็จะทำอยู่วนอยู่ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ถ้าผงกาแฟหยาบหรือละเอียดเกินไปเราก็ค่อยมาปรับตั้งตรงนี้นะครับ มาบิดตรงวงแหวนตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองทดสอบดูนะครับว่า 18 กรัมจะได้กาแฟตามที่ต้องการหรือเปล่า ก็ประมาณนี้นะครับ ถือว่าได้ช็อตกาแฟ ที่ค่อนข้างโอเคเลยนะ นี่นะครับ เมื่อสักครู่เราใช้เวลาไปที่ 29 วินาทีได้กาแฟออกมาที่ 37 กรัม ตามสัดส่วนตาม ratio ของเอสเปรสโซ่เลยนะครับ ถือว่าปริมาณผงกาแฟระยะเวลาการสกัดแล้วก็น้ำกาแฟที่ได้ออกมาค่อนข้างสัมพันธ์กันที่เหลือก็คือการชิมครับ อันนี้เป็นวิธีการตั้งช็อตในเบื้องต้นนะครับ ที่ผมเคยได้อธิบายไปแล้วนะครับ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้แล้วกันเผื่อใครที่จะย้อนกลับไปดูหรือใครที่ยังไม่เคยดูนะ ลองดูนะครับและนี่ก็คือวิธีการใช้งานเบื้องต้นของเครื่องบดกาแฟตัวนี้นะครับ แล้วก็พื้นฐานในการตั้งช็อตกาแฟด้วยครับ ทีนี้ถ้าใครตั้งความละเอียดของเมล็ดกาแฟนะครับ มันหยาบมันละเอียดไม่ได้ตามที่ต้องการนะครับ แล้วต้องมา ปรับเปลี่ยนเบอร์บดตรงนี้นะครับพอเราปรับเบอร์บดเรียบร้อยแล้วเนี่ยก่อนที่เราจะบดในครั้งต่อไปนะครับ ให้เราบดเมล็ดกาแฟทิ้งซะก่อนนะครับ ประมาณ 5-10 กรัมนะครับ ก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นเบอร์บดใหม่นะครับ เช่น พอเราบดแบบนี้แล้วกาแฟสมมุติหยาบเกินไปนะครับ เราตั้งให้ละเอียดขึ้น ให้เรากดบดกาแฟทิ้งไปก่อนสัก 10 กรัมนะครับ หลังจากที่เราปรับเบอร์บดใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อให้เฟือง ได้ลงล็อกได้เข้าที่นะครับแล้วก็กาแฟผงกาแฟที่มันค้างอยู่ด้านในท่อตรงนี้นะครับให้กาแฟผงกาแฟเก่าเบอร์บดเก่าที่มันค้างอยู่ในเครื่องเนี่ยถูกดันออกมานะครับไม่งั้นถ้าเราไม่บดกาแฟทิ้งนะต่อให้เราเปลี่ยนเบอร์บดไปเรียบร้อยแล้วนะครับกาแฟที่ออกมาอย่างน้อยเนี่ยครึ่งหนึ่งเนี่ยยังเป็นเบอร์บดเดิมอยู่เราก็จะตั้งช็อตไม่ได้นั่นเองครับบางคนไม่ได้บดกาแฟทิ้งเลยแล้วพอไปตั้งช็อตเนี่ยก็รู้สึกว่ามันยากตั้งเท่าไหร่ก็ไม่ได้สักทีแล้วก็มันรู้สึกว่ามันเพี้ยนเพี้ยนอะไรประมาณนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่ง trick เล็กๆที่แนะนำให้เพื่อนๆทำนะครับแนะนำนะครับใครที่กำลังจะเปิดร้านต้องการมองหาเครื่องบดกาแฟสักตัวหนึ่งเจ้าตัวนี้นะครับถือว่าเป็นตัวเริ่มต้นที่ดีเลยทีเดียวในราคาหมื่นกว่าบาทนะครับแต่ถ้าใครมีงบที่มากกว่านี้ก็ลองพิจารณาดูรุ่นที่ตามงบประมาณที่เรามีนะครับ 30,000 50,000 80,000 100,000 ก็มีเช่นเดียวกันนะครับคุณภาพการใช้งานฟังก์ชันอะไรต่างๆก็มาตามราคาครับตามงบประมาณที่เรามีนั่นเองครับแต่ตัวนี้หมื่นกว่าบาทถือว่าใช้งานได้ดีเลยทีเดียวครับเป็น on demand ตัวเริ่มต้นที่แนะนำครับสำหรับวันนี้อร่อยกับบอยต้องลาไปก่อนแล้วครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามอย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe นะครับวันนี้สวัสดีครับ